清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂，且把小家快出游。
大家好สวัสดีครับผม China Bro ครับผมช่วงเวลาปลายเดือนมีนาต้นเมษายนนะครับผมสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของเทศกาลเชงเม้งแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใช่คนเชื้อสายจีนแท้ๆหรือว่าไม่ได้มีบรรพบุรุษที่มีสุสานหรือว่าฮวงซุยนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าใจหรือว่าอินกับเทศกาลนี้เท่าไหร่นะครับคำว่าเชงเม้งนี่เป็นภาษาแต้จิ๋วนะครับส่วนถ้าในภาษาจีนกลางเทศกาลนี้จะเรียกว่าชิงหมิงเจี๋ยชิงหมิงเจี๋ยนะครับซึ่งวันเชงเม้งในแต่ละปีก็อาจจะไม่ได้ตรงกันนะครับจะคาดเคลื่อนกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะอยู่ราวๆวันที่ สี่ ห้า หก เมษายนของทุกปีนะครับซึ่งในปี สองห้าหกสอง นี้นะครับวันเชงเม้งตรงกับวันที่ ห้า เมษายนนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อเอ้ยวันเชงเม้งนะครับแต่อาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยวันเชงเม้งเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับในวันเชงเม้งเนี่ยลูกๆหลานๆก็จะไปที่ฮวงซุยหรือว่าสุสานของบรรพบุรุษนะครับเพื่อไปทำความสะอาดเตรียมสำรับอาหารไปไหว้แล้วก็เหมือนเป็นการรวมญาติเพื่อไปกินข้าวร่วมกันนะครับเหมือนเป็นการรวมญาติทางอ้อมเลยแต่การไปเชงเม้งตรงวันนะครับซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ห้าเมษายนนะครับก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่ทำงานใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้ตรงกับวันหยุดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานก็มักจะหาช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์หรืออาจจะไปล่วงหน้าก่อนหน้านั้นสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็ได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มาอธิบายประวัติหรือว่าความสำคัญของวันเชงเม้งนะครับผมเพราะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็รู้แค่ว่าต้องไปทำความสะอาดแล้วก็ไปไหว้เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษนะครับเหมือนเป็นการแสดงความกตัญญูอะไรประมาณนี้แล้วคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมาบอกว่าสิ่งที่ควรทำหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพราะผมเชื่อว่าครอบครัวของเพื่อนๆที่ไปเชงเม้งกันเนี่ยไปมาทุกปีแล้วรู้แล้วแหละว่าควรทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแต่ละครอบครัวนะครับจะมีธรรมเนียมการปฏิบัติที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะมาแนะนำอะไรได้มากนะครับผมเอาแล้วคลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปเชงเม้งมานะครับแล้วก็ถ่ายคลิปมานิดหน่อยนะครับผมแค่ประมาณ สามสี่ วิแค่นั้นแหละ <laughs> น้อยไปอะล้อเล่นก็ถ่ายมาประมาณไม่มากหรอกครับถ่ายมานิดหน่อยผมก็เก็บมาแค่บรรยากาศนะครับไม่ได้พูดอะไรไปในคลิปนะครับเพราะผมคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับไปถ่ายที่สุสานหรือว่าฮวงซุยเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่บันเทิงเท่าไหร่นักนะครับแล้วอย่างผมก็คิดว่ามันเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นส่วนตัวมากกว่าไม่มีใครไปเชงเม้งร่วมกับครอบครัวอื่นนะครับนี่จริงๆเพราะฉะนั้นผมก็มีคลิปมาแค่เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้นะครับผมถ้ามีอะไรที่ผมสามารถเล่าได้นะครับผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลยครับ
清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。且把小家快出游，木头钥匙心花船。
牧童遥指杏花村呐。
สำหรับของที่บ้านผมนะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันดับแรกก็คือแค่เอาอาหารมาจัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีประทัดอ่าแขวนประทัดไว้ แล้วก็เอากระดาษสีๆนะครับ ไปวางไว้บนหลังเต่าของฮวงซุยนะครับ หรือว่าสุสานเนี่ยตกแต่งให้สวยงามนะครับ
清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。千万家家何处有？牧童遥指杏花村。牧童遥指杏花村呐。
เสร็จก็จุดประทัด จุดประทัดเสร็จปุ๊บก็ไปเผากระดาษก่อนนะ เผากระดาษเงินกระดาษทองเสร็จปุ๊บก็เก็บของเรียบร้อยเอาไปกินจบครับแค่นี้แหละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆครับ
清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。千万家家何处有？
ช่วงนี้มีกระแสเกี่ยวกับอำเภอชุมแสงนะครับ ไม่ว่าจากละครหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้คนอยากมาเที่ยวมากขึ้นนะครับ ผมก็อยากแนะนำสถานที่ที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับอำเภอชุมแสงเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ ที่แรกที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ ก็คือเป็นย่านเมืองเก่าในตัวอำเภอชุมแสงนะครับ เป็นแบบเมืองเก่าที่แบบคนยังอยู่จริงๆนะครับ ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ มันได้บรรยากาศของแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมมากๆนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆเลย ที่สองก็คือนี่นะครับผมศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับอันนี้เขาเรียกว่าซันเซิงกู่เมี่ยวก็เป็นเสื้อที่ซื้อมาจากที่ศาลเจ้านะครับผมสวยมากครับคลิปนี้แค่อยากเอาคลิปมาแชร์นะครับสำหรับคนไทยหรือว่าคนจีนแต่ว่าไม่เคยไปเชงเม้งเพราะว่าไม่มีสุสานไม่มีฮวงซุยนะครับผมก็อยากมาแชร์ให้ดูว่าเขาไปทำอะไรกันนะครับที่นั่นนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับครอบครัวไหนที่ได้ไปเชงเม้งนะครับแล้วมีกิจกรรมอื่นๆนะครับผมที่แตกต่างกันอยากจะแชร์นะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์เลยครับผมกดเลยครับแล้วก็ใน YouTube นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจ้าเจียนู
清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。千万家家何处有？牧童遥指杏花村。牧童遥指。